ครับ คลิปนี้จะเป็นการสอนการ พิมพ์เอกสารปภต่างๆของระบบ Q-info เมื่อคุณครูล็อกอินเข้ามาในระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เลือกภาคเรียนที่ต้องการพิมพ์เอกสารนะครับ ในที่นี้จะเป็นภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างครับ เมนู สามจุดสอง พิมพ์เอกสาร ก็จะมีเมนูต่างๆนะครับ จะเป็นปภห้านะครับ แล้วก็จะมีปภหนึ่ง ปภสอง ปภหก และปภเจ็ดครับ ในตัวอย่างนี้จะเป็นการพิมพ์ใบปภหก เป็นรายห้องและก็รายบุคคลนะครับ ให้คุณครูเลือกปีการศึกษา เลือกภาคเรียน แล้วก็เลือกระดับชั้น ในที่นี้จะทดสอบเป็นของปหนึ่งก็แล้วกันนะครับ จากนั้นคุณครูเลือกห้องเรียนต่อเลยครับ อ่า เป็นปหนึ่งห้องหนึ่งนะครับ คุณครูสามารถพิมพ์เอกสารต่างๆได้จากแท็บนะครับ รายชื่อ สมมุติจะพิมพ์ของกิตติศักดิ์ คุณครูก็มาดูในส่วนของกิตติศักดิ์ก็จะมีปภหกนะครับ รับรองการเป็นนักเรียน ผลการเรียนต่างๆ ถ้าหากว่าต้องการพิมพ์ทีเดียว แบบทั้งห้องก็สามารถคลิกตรงนี้ได้ครับ ปภหก รายห้อง ก็จะได้ไฟล์ออกมานะครับ แบบนี้ครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ของทั้งห้องเรียนเลยนะ แต่ถ้าหากว่าจะปริ้นเป็นรายบุคคลก็สามารถเลือกของคนใดคนหนึ่งได้เช่นกันครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ